ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้พี่นานาจะมาทำนายดวงของชาว ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร สามราศีนี้คือชาวธาตุดินค่ะ เราจะมาทำนายดวงความรักล้วนๆของชาวธาตุดินในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาอัปเดตความรักของคุณชีวิตรักของคุณนะ จะเป็นยังไงในช่วงนี้นะ มาฟังกันเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่นานาก็ได้ทำการจับไพ่ไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดนะ เปิดพร้อมกับคุณผู้ชมชาวธาตุดินเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ อ่าในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ใบแรกคือตัวตนของคุณอ่าได้ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวธาตุดินนะบางท่านที่จบจากรักเก่ารักเดิม มีเกณฑ์การอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนใช่ไหมคะนะคนเราก็ต้องอยากมีชีวิตที่ดีๆนะ อยากจะพบรักดีๆ อยากมีการเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างนะคะนี่ค่ะใบนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เอ่อคุณอาจจะพบรักใหม่ในที่ทำงานหรือเปล่านะ ขึ้นอยู่กับใบนี้นะ อ่า อ่าคุณอาจจะแอบแอบอยู่ไพ่ใบนี้นะยังอาจเก็บเป็นความลับนะคะแอบซุ่มเพื่อดูแลตัวเองนะ บางคนก็ซุ่มดูแลผิวพรรณนะ บางคน เอ่อแอบไปทำศัลยกรรมไปทำสวยนะคะ ไปสักคิ้วนะ สักคิ้วสักปากนะคะหลายท่านอาจจะไปทำจมูกทำเสริมหน้าอกอะไรงี้ได้เลยนะคะ ใบนี้นะเป็นไพ่แห่งการ ซุ่มเงียบค่ะ และยังเป็นไพ่แม่ชีค่ะนะคะ บางท่านก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการหาคู่ด้วยนะคะ อะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สวดมนต์นะคะ ขอพรนะเมื่อไหร่คู่ฉันจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยค่ะ ใช่หรือเปล่าคะชาวธาตุดินนะคะอ่าอันนี้มาดูในตำแหน่ง เขาหรือเธอคนนั้นนะคะคู่ของคุณนะที่จะเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเขาคือใคร เขาคือใครก็ไม่รู้แต่เขาก็น่าจะเจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อเจ็บปวดเหลือเกินมันเหนื่อยเหลือเกินนะเหนื่อยท้อแท้จิตใจเขาก็คิดว่า เขาจะได้พบคู่แท้หรือเปล่านะ ประมาณนี้ค่ะเขากำลังเหนื่อยหัวใจแต่ลึกๆในจิตใจทุกคนยังต้องต้องการความรักความอบอุ่น ความรักที่จริงใจจากใครสักคนนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อ่ามาดูใบถัดไปนะอันนี้ไพ่ขยายตัวของเขานะ นี่ค่ะ อ่า ทั้งคุณและเขานะ คุณและเขาเป็นข่าวดีของกันและกันนะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่จะทำให้หล่อหลอมจิตใจของ ของกันและกันอยู่นะนี่ค่ะ พอคุณ พอคุณเข้าไปในชีวิตเขา คุณก็เป็นข่าวดีของเขานะ ส่วนเขาก็เป็นข่าวดีของคุณเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ เอ่อ มันจะมี สิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ กับชาวราศีธาตุดินนะคะ อ่า นะ คู่ของคุณอาจจะเด็กกว่าคุณค่ะ นะ คู่ของคุณของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ อาจจะเด็กกว่าคุณมีเกณฑ์ข่าวได้รับข่าวดีจากเด็กนะ อืม อ่า มาดูสถานการณ์ของคุณกันนะคะ ต่อไปจะเป็นยังไงนี่ค่ะ คุณคิดถึงความมั่นคงในครอบครัวนะ เอ๊ะ คนนี้หรือเปล่าที่เป็นคู่ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณกำลังนึกอย่างนั้นใช่ไหม คุณกำลังคิดอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมคะ เนี่ย คุณคิดที่อยากจะ เอ่อ สร้างอนาคตร่วมกันนะคะ มีบ้านร่วมกันนะ มีอาจจะมีพิธีนะ จัดพิธีแต่งงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ในตำแหน่งความคิดของคุณนะ อ่า มาดูความคิดของเขาดูซิว่าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ ใจตรงกันไหมเอ่ย นะ แปวนะคะ หกดาบค่ะ ใบนี้ไม่ได้หมายถึง จะหันหลังจากคุณอย่างเดียวนะ หมาย หมายถึงนะ เขาอาจจะมีการวางแผนหันหลัง ไปเนี่ย เห็นไหม เขาไม่ได้ไปคนเดียวนะ เขาไปเป็นคู่นะ อ่า เขาอาจจะมีแผนการเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือโยกย้ายงานไปหางานที่มั่นคงเนาะ เพื่อจะได้มาสร้างอนาคตร่วมกันนะ อนาคตร่วมกัน มาดูใบสรุปนะคะ ของคุณและเขานะคะว่า เอ่อ สรุปแล้ว คุณกับเขานะ สามารถที่จะจูนกันได้มากน้อยแค่ไหนนะ สามารถที่จะ เอ่อ มาเคียงคู่กันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาดูค่ะ อ่า เห็นไหม มีเกณฑ์ได้ฉลองค่ะ เพื่อนฝูงอาจจะได้มางานแต่งคุณก็ได้นะเนี่ย มีเกณฑ์ได้ฉลองนะคะ อ่า มีเฮนะคะ มีความสุขสดชื่น อ่ะ อันเนี้ยเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัวนะ เขาก็มองว่าคู่คุณเป็นคู่ที่เหมาะสมเนี่ย ลงตัวทุกคนก็ happy นะ ทุกคน happy ในการที่เออคุณจะรับคนนี้เป็นคู่ครองนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ สามใบ มาดูกันว่า มาดูกันว่า ไพ่ในสำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณและ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณนะ อ่านี่คุณนะคะใบแรก นี่ไงมันความรักมันมีการต่อยอดมีการพัฒนานะ เป็นความรักที่เห็นอนาคตนะที่ลงตัวเห็นอนาคตที่คิดว่าจะต้องไปต่อด้วยกันได้แน่นอนเดี๋ยวมาดูความคิดของเขานะ นี่ไง Wheel of Fortune นะคะโชคชะตานำพาคุณสองคนเข้ามาพบกันแล้วนะคะคู่แท้คู่สร้างคู่สมนะคะใบนี้นะยังเป็นหลักปักฐานบ้านที่ดินบ้านช่องห้องหอนะคิดถึงอนาคตร่วมกันคิดจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่านะคะ มาดูใบสรุปของกองที่สองนะคะ นี่ไงทุกคนนี่ อาจจะยกขันหมากมาสู่ขอแล้วก็ได้เนี่ยค่ะอาจจะ ให้ผู้ใหญ่มาทาบทามนะยกขันหมากมาสู่ขอนะคะแล้วก็นี่ค่ะอ่าโดยรวมนะสรุปของ ไพ่ทั้งสองกองนะมันจบด้วยความ happy ending นะคะเนี่ยค่ะเป็นไพ่ที่ ทุกคนไม่มีใครที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิดนะบางคนอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วบางคนอาจจะผ่านการมีคู่มาแล้วนะคะ แต่ถ้าเขายังเขาหรือเธอยังไม่ใช่คู่แท้นะเป็นคู่จรนะคะก็มีอันที่จะต้องพลัดพรากมีอันที่จะต้องจากกันนะคะ ส่วนคนที่จะเข้ามาเดือนนี้นะคุณก็ต้องศึกษาเขาด้วยตัวคุณเองนะ คุณจะเชื่อหมอดูหรือจะเชื่อใครทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่านี่คือดวงความรักแบบจรนะคะดวงความรักแบบดวงจรไม่ใช่ดวงของทุกคนนะคะ อ่าอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกับคุณนะอันนี้ก็ไปปรับใช้นะกับคู่ของคุณนะคะทุกอย่างไม่ว่าใครนะคุณจะครองคู่กับใคร คุณต้องศึกษาเขาเขาต้องศึกษาคุณนะคะอันสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันรู้สึกขัดกันหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยก็ต้องปรับจูนด้วยกันตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ดูว่าพอจะไปต่อด้วยกันไหมได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะอ่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง แข็งอีกฝ่ายหนึ่งต้องอ่อนนะคะประมาณนี้ค่ะ นะ ก็ไม่มีใครที่จะดีเกินร้อยนะแต่อย่าเลวเกินแปดสิบก็พอนะ โอเคนะ ดวงความรักของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะก็ happy ending นะความรักของคุณกำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะมีการวางแผนในอนาคตแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย คนรักอาจจะมี เกณฑ์เหนื่อยใจกับคุณนะเป็นพักๆนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ อย่า เอ่อเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าอย่าปิดบังอย่ามีเรื่องปิดบังกับคู่ของคุณนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ลึกลับค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลึกลับบางคนก็แอบทำสวยไม่ใช่อะไรนะซุ่มแบบเพื่อให้คู่ดูดีอะไรเงี้ยเพื่อให้คู่ดูว่าคุณสวยนะหรือว่าให้ดูว่าคุณหล่อประมาณเนี้ยเนาะเออก็อยากจะให้คู่ของคุณเวลาเดินด้วยกันแล้วรู้สึกภาคภูมิใจเออที่มีแฟนสวยที่มีแฟนหล่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะอืม นะ ก็ บางทีนะ คู่อาจจะ เดินทางไปทำงานไกลๆนิดนึงก็ต้องเข้าใจกันมากๆสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะแต่ความรักความสัมพันธ์ยังพัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวก็จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงขึ้นนะคะ อ่าเป็นความรักที่ลงตัวของชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรลัคนาพฤษภลัคนากันลัคนามังกรนะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ เอ่อ สุขสมหวังในความรักนะคะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะคะในเรื่องของการทำนายดวงของพี่นานานี่ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะรู้สึกว่ามุมกล้องไม่อยู่ตรงกลาง <laughs> ขอประทานโทษนะคะก็อยากจะปรับทุกอย่างให้มันดูดีเนาะอ่านะ แต่ เอฟ ซี บอกว่าไม่ดูดีกว่า <laughs> นะคะคอมเมนต์มาได้นะว่าต้องปรับปรุงอะไรนะคะ ส่วนปรับปรุงหน้าตาแม่หมอน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุดินหรือคนที่มาดูเผื่อ ชาวธาตุดินนะคะ ขอให้มีความรักที่สดชื่นสมหวังนะทุกสิ่งที่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ